เจ๊ครับพี่พิมเป็นไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ทำไมหน้าตาซีดเซียวจังเลยคะเจ๊
นั่นสิ เจ๊ก็มองอยู่เหมือนกันน่ะ
สังเกตคุณจรหรือเปล่าคะ
ทำไมเหรอ
วันนี้ไม่ทานข้าวเลยนะคะปกติจะต้องขอกับแกล้มทานวันนี้นั่งหงอยเชียวค่ะ
มันเป็นโรคติดต่อกันหรือไงวะ
อะไรนะคะ
เปล่าไม่มีอะไร
ตาย แตกมันหมดเลย
อ่ะบอกมาสิ มีปัญหาอะไรกัน
ปัญหาอะไรครับพี่
อ่ะ ก็ปัญหาของเราสองคนนะสิ ทะเลาะอะไรกันอีกอะฮะ บอกมาเลยพี่จะได้ช่วยเคลียร์ให้
ทำไมพี่ถึงคิดว่าเราทะเลาะกันล่ะคะ
ก็ไม่รู้ว่าก็เห็นนั่งซึมกระทือกันสองคนเลยถอนหายใจกันเฮือกแล้วเฮือกอีกอะ
คือ เราไม่ได้มีเรื่องอะไรทะเลาะกันหรอกครับ
อ่ะ ไม่ได้ทะเลาะแล้วมีเรื่องอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไหนๆพี่ภูอูนถามแล้ว พิมพ์ว่า พิมพ์บอกเลยดีกว่าค่ะ
ว่ามา
วันนี้คงเป็นวันสุดท้าย ของการทำงานของพิมพ์ที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวมานั่งกินล้างอะไรบอกมาเลย
หมายความว่าไงอ่ะจะลาออกอ่ะ
ล้าง
ไม่
พิมพ์ขอโทษนะคะที่ไม่ได้บอกพี่พอูนเมื่อ2 วันที่แล้ว
นี่เป็นเรื่องอะไรกันครับ
พิมจะย้ายไปจากที่นี่
จะย้ายไปไหนคะ
คุณป้าบังคับพิมพ์ให้ไปอยู่ที่นิวยอร์กกับท่าน
อ๋อ ไม่นะคะคุณพิมพ์ คุณจะไปไหนไม่ได้นะคะ บ้านคุณอยู่ที่นี่นะคะ
พิมพ์ทำไม่ได้หรอกมะลิ พี่พอูนอย่าโกรธพิมพ์นะคะ
โกรธสิ ทำไมจะไม่โกรธ อยู่ดีมาบอกลาออกกระทันหันอย่างเงี้ยจะหาใครมาช่วยแทนทันน่ะ กรุ๊ปทัวร์ก็เข้าตั้งเยอะตั้งแยะ ดินเนอร์ก็ถูกจองไว้ทั้งเดือนน่ะ แล้วใครจะมาช่วยทันในอย่างเงี้ย
พี่พอูน
ไม่ไปไม่ได้นะพิม ทำไมต้องไป หนูเป็นคนในครอบครัวของเราเราไม่ใช่เหรอ
พิมพ์ คุณหลับยังอ่ะ
ยังค่ะ
คุณว่าไหม ผมว่าเรื่องของเราเป็นเรื่องที่ประหลาดประหลาดอยู่เหมือนกันนะ
ยังไงคะ
ก็ เรามาอยู่ร่วมห้องเดียวกัน ทั้งที่เราไม่รู้จักกัน แถมเกลียดขี้หน้าอีกต่างหาก แต่ตอนนี้เราต้องจากกัน ทั้งที่เรารู้จักกันอย่างดีแล้วเราก็รักกันด้วย
เพราะข่าวลือแท้ๆเลย และทุกคนก็พากันเชื่อด้วยนะ
มันก็ไม่แปลกหรอก ผมว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่ออีกเรื่องหนึ่งนะ ทุกคนก็เข้าใจว่าเราเป็น
พูดมาเถอะค่ะ
คู่รักกัน อยู่กินกันฉันสามีภรรยา แต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้ว ผมเคยอยู่ร่วมเตียงเดียวคุณแค่ครั้งเดียวเองอะ
นี่อย่ามาขี้ตู่นะฉันเคยอยู่ร่วมเตียงเดียวกับคุณเมื่อไหร่กัน
คุณจำไม่ได้ก็วันนั้นไง วันที่ทั้งคุณและผมเมาเปลอะเลย
แล้วไป
บางทีนะ ผมอยากให้ผนังเนี่ย มันพังออกไปเลยด้วยซ้ำ ไม่อยากให้มีมันอยู่เลย พิมพ์
ตอบใจตัวเอง
คุณหลับยังอ่ะ
แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดูในความทรงจำเก็บไว้
พิมพ์
ฉันขอเข้าไปได้ไหมคะ
ต่างคนมีทางต้อง
อ๋อเชิญเชิญฮะเชิญฮะ
อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไปอย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจของกัน
คืนนี้ฉันขอนอนห้องนี้นะ
เชิญฮะ
โยงใยความสัมพันธ์
เอาเลยครับ
มาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันนิยามทุกตรงในวัน ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจซึ่งกันจนเต็ม ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้
คืนนี้เราจะหลับกันไหมเนี่ย
อยากให้เธอลองตรองดูในความทรงจำเก็บ
เออ ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
ไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไปอย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า
คุณจะกระเถิบเข้ามาใกล้ฉันก็ได้นะคะ
หากยังมีใจของกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันนิยามทุก
คุณจะกอดฉันก็ได้นะฉันไม่ว่าหรอก
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจซึ่งกันจนเต็ม
นี่เราต้องเริ่มนับเวลาถอยหลังแล้วใช่ไหมคะ
ขอ จะพูดถึงเวลาเลย
อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า
ถึงแม้มันจะเหลือเวลาเพียงช่วงสั้นๆแต่ผมก็ไม่อยากคิดถึงมัน
หากยังมีใจของกัน จะโยงใยความสัมพันธ์
ผมอยากให้ช่วงเวลาที่มันเหลืออยู่
จนมาพบกันใกล้
เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดสำหรับเรา
ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันนิยามทุกตรงในวัน ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจซึ่งกันจนเต็ม อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจของกัน จะโยง